กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่องซับนะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Continental และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของจอห์นวิคที่ผมเพิ่งเล่าไปต้องบอกเลยว่าทำนานมากครับนานอยู่พอสมควรเลยแต่พอทำคลิปเรื่องราวของจอห์นวิคไปนะครับผมกลับรู้สึกถึงอีกหนึ่งเรื่องครับที่มันน่าดึงดูดใจเป็นอย่างมากและเรื่องราวนั้นคือเรื่องราวของ Continental นั่นแหละครับซึ่งเมื่อผมดูเนี่ยผมอยากรู้ครับว่าไอ้โรงแรมเนี่ยมันคืออะไรมันมีบริการอะไรบ้างและมันมีหน้าที่อะไรบ้างภายในโลกของนักฆ่าทั้งหลาย ซึ่งผมให้ความสนใจกับโรงแรมนี้เป็นอย่างมากเลยครับเพราะฉะนั้นเลยครับหลังจากที่เราเนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของจอห์นวิคกันไปแล้ววันนี้เราเลยอยากพูดถึงเรื่องราวของอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากอย่างที่ผมได้พูดไปและเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวของโรงแรมที่มีชื่อว่า Continental ใช่เลยครับในหนังเนี่ยโรงแรม Continental นั้นมีมากมายอยู่หลายสาขาเลยครับและยังมีบริการต่างๆนานาอีกมากมายอีกด้วยซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยขอทำหน้าที่เป็นไกด์เพื่อพาเพื่อนๆนั้นได้ไปชมกับบริการของ Continental กันอย่างแรกเลยนะครับต้องขอสวัสดีนักฆ่าที่แวะเวียนมาในคลิปนี้ก่อนทางเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะพาเพื่อนๆได้มาพบเครือโรงแรมและบริการระดับ high-end ของ Continental ซึ่งบริการต่างๆนานาของเรานั้นถูกแบ่งให้มีบริการดังนี้ครับบริการโรงแรมและพื้นที่ safe zone ในเครือ Continental อย่างที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์ครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นสาขานิวยอร์กและสาขาคาซาบลังกาซึ่งโรงแรมพวกนั้นครับเป็นโรงแรมที่ในเครือของ Continental ซึ่งพื้นที่พวกนั้นแขกที่อยู่ภายในที่นั้นนะครับพวกเขาจะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยครับเพราะสถานที่ภายในโรงแรมนั้นจะจัดว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ safe zone ครับห้ามไม่ให้มีการฆ่าหรือการทำงานภายในนั้น บริการที่สองนะครับบริการเก็บศพหลังจากจบงานบริการนี้นะครับเราจะได้เห็นครั้งแรกในจอห์นวิคภาคที่หนึ่งซึ่งจอห์นนั้นโดนลอบโจมตีครับและทีนี้เนี่ยหลังจากที่จอห์นเก็บเรียบหมดแล้วนะครับศพพวกนั้นเนี่ยจอห์นก็เลยโทรไปเรียกพวกเก็บศพมาครับโดยที่จ่ายเป็นเหรียญทองและพวกคนเหล่านั้นนะครับก็จะทำลายหลักฐานทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการฆ่าบริการต่อไปนะครับเป็นบริการร้านค้าแฟชั่นเสื้อผ้าและชุดเกราะโดยสไตลิสต์ชื่อดังจากนักฆ่ามืออาชีพบริการนี้นะครับถือเป็นบริการที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับของในโลกของนักฆ่าเพราะไม่เพียงแค่เสื้อผ้าต้องใส่ให้ดูหรูหราและเข้ากับสถานที่แต่ที่สำคัญเลยครับคือชุดเกราะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นงานไหน มันเสี่ยงอันตรายทั้งนั้นครับอาจจะโดนกระสุนปืนอาจจะโดนมีดหรืออาจจะโดนอะไรเสื้อเกราะและแฟชั่นพวกนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์พวกคุณมากที่สุดบริการต่อไปนะครับบริการโครงสร้างพื้นที่อาคารและพิมพ์เขียวนี่คือบริการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับเราจะไม่มีทางรู้พื้นที่เลยถ้าหากว่าเราไม่มีบริการนี้มีพื้นที่ใต้ดินไหมมีทางเข้าลับไปยังไงบ้างกับสถานที่นั้นไปทางไหนปลอดภัยที่สุดนี่แหละครับคือบริการที่ตอบโจทย์มากที่สุดบริการต่อไปนะครับเป็นบริการขนส่งซึ่งจะคล้ายๆกับแท็กซี่ธรรมดาทั่วไปเพียงแต่ว่านักฆ่าทุกคนนะครับจะจ่ายเป็นเหรียญทองเราจะได้เห็นบริการนี้นะครับครั้งแรกในภาคที่สามครับที่จอห์นส่งหมาของเขาไปในคอนทิเนนทัลบริการต่อไปนะครับเป็นบริการที่สำคัญมากๆเลยครับบริการทางด้านการแพทย์แน่นอนครับว่าการต่อสู้แต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีบาดแผลและบริการด้านนี้เลยครับคือบริการที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับบริการด้านการแพทย์เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ safe zone ด้วยนะครับถามว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้บริการนี้ล่ะได้ไหมมันก็ได้แหละครับแต่ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนยิงไปเราไปพักที่โรงพยาบาลคิดว่ารอดไหมครับไม่นะครับอาจจะหลับๆอยู่ดีๆก็วูบหลับเลยหลับยาวอะไรประมาณนี้ไม่ฟื้นมันก็เลยกลายเป็นบริการที่น่าจะตอบโจทย์กับพวกนักฆ่ามากที่สุดเลยครับเพราะว่านอกจากจะสามารถรักษาใน safe zone ได้แล้วเนี่ยมันยังปลอดภัยอีกด้วยนะครับไม่มีใครลอบโจมตีสบายใจได้อีกหลายเปาะเลยครับอีกหนึ่งบริการที่ดูแล้วสำคัญมากที่สุดในโลกของนักฆ่าเลยนะครับสำคัญมากๆเลยครับคือบริการอาวุธครับซึ่งที่ Continental แห่งนี้มีอุปกรณ์อาวุธขายครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักอาวุธเบาขนมหวานอย่างในจอห์นวิกขนมหวานอะไรพวกนี้คือมันมีนะครับและที่น่าสนใจก็คือบริการพวกนี้ครับอัปเดตอยู่ตลอดเวลาสำหรับใครที่กลัวว่าอาวุธตัวเองจะล้าสมัยมาแวะได้เลยครับที่ Continental ของเราและอีกหนึ่งบริการเลยนะครับบริการช่างตัดผมครับบริการพวกเซ็ตผมอะไรอย่างเงี้ยให้ดูดีก็ทั่วไปแหละครับจริงๆเนี่ยยังมีบริการต่างๆมากมายอีกนะครับภายในเครือของ Continental ซึ่งถ้าพูดเนี่ยมันก็น่าจะไม่หมดหรอกครับอยากรู้ก็ลองมาพักดูครับและไม่ว่าจะเป็นแก๊งไหนนะครับทางเรายินดีเสมอครับที่จะให้บริการกับพวกท่านอย่างเต็มที่หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักบริการของเราเนี่ยในภาพยนตร์จอห์นวิคภาคที่หนึ่งใช่ไหมครับซึ่งโรงแรมคอนทิเนนทัลที่เราได้เห็นกันนั้นเป็นโรงแรมคอนทิเนนทัลสาขานิวยอร์กครับที่ถนนแมนฮัตตันแล้วรู้ไหมครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นอย่างนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะอายุของโรงแรมนั้นเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเพราะว่าโรงแรมแห่งนั้นก่อตั้งเมื่อวันที่สี่เมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่เชียวภายนอกนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปเดินไปที่โรงแรมนี้มันจะเป็นเพียงแค่โรงแรมธรรมดาธรรมดาทั่วไปเท่านั้นใครจะไปรู้ครับว่าไอ้โรงแรมที่เราไปแห่งนี้เนี่ยมันคือพื้นที่กลางเป็นเขตแดน safe zone สำหรับเหล่าพวกนักฆ่าและสมาชิกภายในองค์กรอื่นๆนี่แหละครับผมถึงบอกไงใครจะไปรู้ครับไม่แน่ห้างที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็น safe zone นักฆ่าก็ได้นะระวังนะหัวขาดนะส่วนกฎการใช้งานนะครับง่ายมากเลยครับห้ามฆ่ากันภายในสถานที่เด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นไม่มีข้อยกเว้นทันทีที่เกิดเรื่องนะครับหรือกระทำความผิดทางเราจะตัดสินว่าคนผู้นั้นถูกขับไล่ออกจากการเป็นสมาชิกภายในโรงแรมทันที ซึ่งแน่นอนครับ รวมไปถึงบริการต่างๆ นานามากมาย อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บศพ พื้นที่ safe zone พิมพ์เขียวขนส่งร้านค้า หมดสิทธิ์ครับ ไม่รับช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น และบทลงโทษของผู้กระทำความผิดนั้น มีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือความตาย แต่แอบกระซิบไว้นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าว่ากันว่าผู้จัดการโรงแรมคอนทิเนนทัลสาขานิวยอร์กคนปัจจุบันวินสตันเนี่ยเขานะทำการช่วยเหลือเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าจอห์นวิก เพราะว่าหลังจากที่จอห์นฆ่าคนในโรงแรมแห่งนั้นนะครับ แทนที่เขาจะฆ่า เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยวินสตันสามารถฆ่าจอห์นได้ทันทีเลยครับ แต่วินสตันกลับปล่อยจอห์นไป และยังให้เวลาเขาอีกหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะทำการขับไล่เขาออกจากเครือคอนทิเนนทัลซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ผิดมากๆเลยครับสำหรับใครที่เป็นกังวลอยู่ ทางเราจะส่งตุลาการเพื่อไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ <laughs> แอบอินแอบอิน แต่เอาจริงๆเลยนะ Continental เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นกับพวกสภาสูงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอำนาจมากแค่ไหนก็ตาม แต่สภาสูงไม่มีสิทธิ์ที่จะปลดคนออกจาก Continental ได้ครับ อำนาจนั้นยังคงอยู่ภายในมือของผู้จัดการอยู่เสมอครับ เว้นเพียงแค่มันจะไม่ได้เป็นธรรมจริงๆ สังเกตได้นะครับ Continental สาขาคาซาบลังกานั้น พวกเขาในตอนนี้นะครับยังนิรโทษกรรมจอห์นวิกอยู่ อาจจะมีสงสัยกันใช่ไหมครับ ว่าไอโรงแรม Continental เนี่ยมันมีหน่วยงานกลางไหม มีนะครับ Continental ยังมีฝ่ายธุรการที่คอยดูแลและบริหารภายในองค์กรอยู่ คนเหล่านี้นะครับจะคอยตรวจสอบและเปลี่ยนสถานะภายในองค์กรต่างๆ คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่สาขาใหญ่ประมาณนั้นเลยครับ แต่ที่น่าแปลกใจเนี่ยคือระบบคอมของเขาครับ ระบบคอมของพวกเขานั้นที่มันล้าสมัยมากๆ พวกเขาใช้คอมเหล่านี้ครับในการดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตร การปลดสถานะ หรือแม้กระทั่งการตั้งค่าหัว เพราะถึงแม้ว่าเครื่องนั้นนะครับจะเก่ามากแค่ไหน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าคอมพวกนี้นะครับยากต่อการแฮ็กและแกะรอยข้อมูลมากๆครับ และสำหรับค่าใช้จ่ายภายในองค์กรนะครับ พวกเพื่อนๆเนี่ยพวกคุณนะครับไม่สามารถเอาเงินดอลลาร์หรือเงินบาทหรือเงินอะไรมาซื้อได้ เพราะในเครือ Continental นั้น พวกเขามีสกุลเงินเป็นของตัวเองครับ ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของเหรียญทอง และเหรียญทองที่เราได้เห็นกันนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยใช้จ่ายใน Continental นั้น มันก็จะเอาไปกระจายต่างๆ นานามากมายครับ กับพวกองค์กรกับพวกนายจ้างทั้งหลาย และทีนี้นะครับหลังจากการฆ่าเนี่ยก็เอาเหรียญทองพวกนั้นแหละครับเอามาใช้บริการ Continental ต่อไป เหรียญพวกนั้นนะครับจะทำหน้าที่หมุนเวียนภายในโลกของเหล่านักฆ่า มาเฟียและองค์กรต่างๆ ที่อยู่ภายใต้บริการของพวกเขาครับ ทั้งหมดทั้งมวลและบริการต่างๆนะครับที่อยู่ภายใต้ของโรงแรมคอนทิเนนทัลนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังจอห์นวิกนั้นมีเสน่ห์มากๆครับ จริงๆแล้วนะ มันก็เริ่มตั้งแต่ฉากที่มีเหล่าพวกคนเก็บศพนั่นแหละครับ ซึ่งมันทำให้เราดูแบบว้าวแล้วนะ คือแวบแรกที่เห็นเลยนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าว้าว ก่อนที่เราจะเห็นโรงแรมจริงๆครับ ซึ่งพอเราได้รู้ว่าโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมของนักฆ่า โอ้โห มันยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่ครับ มันเหมือนกับว่าเราแทบไม่รู้เลยว่ามีนักฆ่ากี่คนภายในองค์กรนี้ นี่เลยครับ ภาคสาม คือจอห์นวิกไม่ว่าจะไปไหน อ้าว นี่ก็นักฆ่า อ้าว นี่ก็นักฆ่า นี่ก็นักฆ่า <laughs> ไอ้นั่นก็นักฆ่าไอ้นี่ก็นักฆ่า นักฆ่าเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับ มันเยอะมาก ใครจะไปรู้ครับ ว่ามีนักฆ่าสักกี่คนที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งนี่แหละครับทำให้หนังเรื่องนี้มีเสน่ห์อ๋อแล้วรู้ไหมครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีตัวละครที่มีชื่อว่าชารอน ที่เราเห็นเขานะครับ ยืนอยู่ตรงแผนกต้อนรับ ซึ่งมันมีความหมายเป็นนายอยู่นะครับ ชารอนนั้นนะครับ ชื่อเขามาจากตำนานกรีกครับ ที่ชารอนนะครับ จะเป็นผู้เฝ้าประตูไปสู่นรก นั่นแหละครับ ภายในหนังจึงให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นประตูระหว่างโลกของเราที่เรารู้จักกับโลกของอาชญากร และโลกของพวกใต้ดิน นอกจากเครือคอนทิเนนทัลนั้นยังมีอีกมากมายเลยครับ แม้กระทั่งเรื่องราวของบาวลี่คิงสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าลูสกาโลมา มันคือหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดูหนังแอคชั่นล้างแค้นอยู่ครับ แต่เรากลับรู้สึกว่ามันสนุกตรงที่มี detail ต่างๆ มากมาย ซึ่งมันมากกว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้ และนั่นแหละครับ จึงทำให้เราอยากรู้ และมันจึงกลายเป็นแบบคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าผมอดใจไม่ได้จริงๆ และพอรู้แล้วผมทำยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนี่แหละ เหมือนอย่างเช่นคลิปนี้เลยครับ ที่ผมเล่าถึงเรื่องราวของ Continental ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ส่วนเรื่องราวในคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไร ก็ต้องรอรับชมกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ผมขอความร่วมมือนิดๆหน่อยๆ ช่วยกดไลค์ กด sub กดระฆัง เพื่อให้เพื่อนๆนะครับไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ